สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง ALIESTER Everyday ช่อง stream เกมที่สนุกที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งช่องนะครับจะให้ทุกๆคนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการเล่นเกมด้วยกันแบบสนุกนะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าเราเล่นเกมกันด้วยความสนุกนะครับ สิ่งที่จะได้มากกว่าดาวนะฮะนั่นก็คือเรื่องของมิตรภาพครับ เราจะได้เพื่อนได้พี่และก็ได้น้องเพิ่มครับ ถึงทั้งช่องนะครับจะไม่ใช่ช่องที่เล่นเกมดีที่สุดเก่งที่สุดนะฮะแต่ว่าจะเป็นช่องที่จริงใจที่สุดนะครับ ก็มาเจอกันได้นะครับ ทุกๆวันนะครับ4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนโดยประมาณนะครับ แล้ววันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ผมว่ามีสาวก Gildur อยู่ในเกม ROV นี่เยอะมากๆเลยนะฮะและวันนี้นะครับ skin ใหม่ล่าสุดของ Gildur ก็มานะฮะแล้วเป็น skin ที่สวยด้วยนะเอาจริงๆแล้วก็ราคาไม่แพงผมเลยแนะนำให้เก็บเอาไว้ครอบครองสำหรับสาวก Gildur นะฮะมานะฮะวิธีในการรับนะครับทำยังไงบ้างไปดูกันเลยฮะอันดับแรกนะฮะอันดับแรกเนี่ยเราต้องซื้อคูปองก่อนนะครับนี่นะฮะด้านขวามือเห็นไหมครับนี่ครับ คูปองนะครับเราต้องซื้อตัว Premium Pass นะครับในราคา 35 บาทเท่านั้นนะฮะ35 บาทเท่านั้นนะฮะเพื่อเปิดตัว Premium Pass ทั้งหมดนะครับ7วันด้วยกันนะฮะเดี๋ยวผมซื้อเลยนะนี่นะครับ นี่ซื้อเรียบร้อยนะครับก็เปิดตัว Premium Pass นะครับ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวเราเปิดเลยนี่ครับ มาฮะ เรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราจะต้อง login ทั้งหมด7วันนะฮะ7วันวิธีการก็คือเข้าไปที่กิจกรรมนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราเข้าไปที่ร้านค้าครับ นะครับเห็นไหมครับว่าจะมีให้เราเนี่ย login ทั้งหมด7วันด้วยกันนะครับ อ๋อแล้วก่อนหน้านี้ครับต้องไปรับตั๋ว login ด้วยนะครับรับตั๋ว login นะครับนี่นะฮะรับตั๋ว login วันแรกนะฮะนี่วันนี้ผมเพิ่งซื้อเลยเนาะวันแรกนะฮะหลังจากนั้นหลังจากที่เรารับตั๋ว login วันแรกแล้วนะครับก็เข้าไปที่ตัวนี้เลยนะฮะตัวรอแรกเลยนะฮะเดี๋ยวกดใหม่ก่อน <laughs> นี่นะครับก็คือมารอแลกนะครับ ไอเทมพรีเมียมนะฮะจะสังเกตว่านี่ครับเขาจะขึ้นมาให้เรานะฮะแลกรับของรางวัลได้นะครับผมก็กด รับแลกเลยนะครับนี่นะฮะ เอาเป็นว่าเรานะครับซื้อคูปองในราคา35คูปองนะครับและเราจะได้ ไอเทมทั้งหมด7อย่างด้วยกันนะฮะจนวันสุดท้ายนะครับนี่ครับจนวันสุดท้ายนะครับเราจะได้ตัวนี้นะครับ skin ใหม่นะครับตัว Pirate นะครับของทาง Gildur นะฮะผมว่านะฮะ สาวกของ Gildur ต้องห้ามพลาดนะครับสำหรับ skin นี้นะผมว่า skin นี้สวยนะฮะแล้วถามว่ามีคนถามว่าเฮ้ยพี่ skin มันเกี่ยวกับการเล่นไหมคนอื่นไม่รู้แต่ผมคิดว่าเกี่ยว <laughs> นะครับโอเคนะครับวิธีการรับก็ง่ายๆนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับสำหรับ skin นี้ของ Gildur นะฮะสำหรับสาวก Gildur ต้องห้ามพลาดนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับช่อง ALIESTER Everyday นะครับมาเจอกันได้ทุกๆวันนะครับ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนโดยประมาณนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ